อยากทำแบรนด์ลิปสติกออร์แกนิกแต่ว่าไม่อยากได้เป็นแบบลิปมัน อยากได้เม็ดสีชัดๆ สีสวยๆ ทาแล้วปากไม่แห้งปากไม่ดำคล้ำ แล้วก็ไม่ตกร่อง แต่อยากได้ feeling เหมือนทาลิปมันเพื่อบำรุงริมฝีปาก แบบนี้ทำได้ไหมคะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกิฟในช่วง Marketing Review เนื่องจากว่ามีลูกค้าทาง inbox เข้ามาสอบถามนะคะ ว่าอยากจะทำแบรนด์ลิปสติกแบบออร์แกนิกแต่ว่าไม่ใช่ลิปมันเหมือนตามท้องตลาดทั่วไป ที่ทาแล้วมันก็แค่มันๆเงาเงาบำรุงริมฝีปากเท่านั้น หรือแบบทาแล้วเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนๆ แบบนี้ก็ไม่อยากได้อะค่ะ แต่ว่าอยากได้ลิปออร์แกนิกที่สีสวยๆทาแล้วเหมือนลิป matte เลย แต่ส่วนใหญ่ลิป matte จะทำให้ปากแห้งปากลอก แต่ว่าขอปากไม่แห้งปากไม่ลอกได้ไหมเหมือนทาลิปแล้วก็ได้บำรุงไปในตัวด้วยโอ้โหโจทย์มาขนาดนี้แต่ อาร์ แอนด์ ดี ของเราบอกว่าทำได้สบายมากเลยค่ะ และเราก็มีสูตรหนึ่งนะคะ ที่นักวิจัยของเราเคยวิจัยไว้แล้ว บอกเลยว่าสูตรนี้ตอบโจทย์ลูกค้าเป๊ะ เป็นลิปออร์แกนิกที่สีชัดสีสวย ทาแล้วปากไม่แห้งลอกแถมมีบำรุงในตัวด้วยค่ะ และก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักลิปสติกสูตรนี้นะคะ ฝากกด subscribe ให้ Cosmania ก่อนค่ะ หากกดกันเรียบร้อยแล้วเราไปฟังกันต่อค่ะ สูตรนี้นะคะมีชื่อว่า Organic Intense Creamy Lip Color เป็นลิปสติกเนื้อครีมมี่นะคะ ช่วยบำรุงริมฝีปากให้ชุ่มชื้นได้ตลอดทั้งวันเลย อุดมไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินานาชนิด อันแน่เริ่มอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าสารสกัดจากธรรมชาตินานาชนิดที่พูดเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ไปเริ่มที่สารสกัดตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือ Organic Rose Hip Oil เป็นน้ำมันบริสุทธิ์ที่สกัดจากเมล็ด rose hip มีต้นกำเนิดแถบประเทศชิลี อุดมไปด้วยสารประกอบสำคัญต่างๆ มากมายเลยล่ะค่ะ มีกรดไขมันจำเป็นนะคะ อย่างโอเมก้าสามแล้วก็โอเมก้าหกมีคุณสมบัติเป็นมอยเจอไรเซอร์บำรุงริมฝีปากให้ชุ่มชื้นอยู่เสมอ ซึ่งเป็นน้ำมันที่สามารถซึมลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว ช่วยให้ริมฝีปากเรียบเนียน ป้องกันการแตกได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยล่ะค่ะ สารสกัดตัวต่อไปนะคะก็คือ Sunflower Oil ก็คือน้ำมันทานตะวันนะคะ เป็นน้ำมันธรรมชาติที่ได้มาจากเมล็ดดอกทานตะวันนั่นเอง ซึ่งประกอบไปด้วยกรดไขมันลิโนเลอิกสูง มีคุณสมบัติเป็นมอยเจอไรเซอร์ช่วยลดการสูญเสียน้ำของริมฝีปาก ช่วยต่อต้านการเกิดริ้วรอยหรือร่องลึกที่ริมฝีปากได้ค่ะทำให้ริมฝีปากเรียบแล้วก็เนียนนุ่ม และยังมีน้ำมัน argan oil นะคะ อาร์แกนเนี่ยเขาเป็นพืชที่เติบโตตามธรรมชาตินะคะ เฉพาะบริเวณพื้นที่ตะวันตกเฉียงใต้ของโมร็อกโกเท่านั้นเลยนะ ซึ่งน้ำมันอาร์แกนเนี่ยเป็นน้ำมันที่มีกรดไขมันจำเป็นหลากหลายชนิดเลยล่ะค่ะ รวมไปถึงกรดไขมันลิโนเลอิกด้วย ซึ่งกรดไขมันตัวนี้นะคะ เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเซลล์ผิวที่มีสุขภาพดีเลยล่ะ ช่วยรักษาความยืดหยุ่นของผิว ป้องกันไม่ให้ผิวแห้งและสูญเสียความชุ่มชื้น สามารถนำมาใช้บำรุงให้ปากเล็บ แล้วก็ผมมีความนุ่มชุ่มชื้นแข็งแรงได้อีกด้วย สารสกัดตัวถัดไปนะคะ ก็คือวิตามิน อี วิตามิน อี เนี่ยเขาจะช่วยให้ผิวหนังชุ่มชื้นอ่อนนุ่ม แต่ถ้าเรามาใช้กับปากเนี่ยวิตามิน อี ก็จะช่วยบำรุงริมฝีปากให้เนียนนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ไม่แห้งกร้านเช่นกันค่ะ และนี่นะคะก็คือส่วนผสมที่นักวิจัยใส่ไว้ในลิปสติกสูตรนี้ค่ะ บอกเลยนะคะว่าจัดสารบำรุงให้แบบเน้นๆหนักๆเลยสำหรับเม็ดสีที่ใช้นะคะ หลายท่านที่ติดตาม Cosmania มาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็จะรู้ว่าเราอะค่ะเลือกใช้เม็ดสีชนิด food grade เป็นเม็ดสีที่เรานำเข้ามาโดยเฉพาะนะคะ จากอเมริกายุโรปแล้วก็ญี่ปุ่น ซึ่งเม็ดสีจะแน่นแล้วก็ชัดมากๆ หากเผลอหลุดเข้าปากไปนะคะ ก็จะไม่เป็นอันตรายใดๆนะคะ ตรงนี้หมดความกังวลไปได้เลยละค่ะ รู้เรื่องส่วนผสมไปแล้วตอนนี้หลายๆคนเริ่มอยากจะเห็นสีเห็นหน้าตาของเนื้อกันแล้วใช่ไหมว่าเนื้อเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกิฟสวอตกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสีสวยถูกใจกันไหมล่ะคะสำหรับผู้ประกอบการท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะทำแบรนด์ลิปสติกออร์แกนิกก็สามารถ add ไลน์ตรงนี้นะคะ เข้ามาพูดคุยปรึกษากันก่อนได้ค่ะ ทีมงานของ Cosmania ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะกิฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนจะจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆแจ้งเตือนให้กันด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปว่าครั้งหน้ากิฟมีสารสกัดหรือผลิตภัณฑ์อะไรดีๆมาแนะนำกัน และอย่าลืมไปติดตาม Cosmania เพิ่มเติมที่เว็บไซต์แล้วก็ TikTok กันด้วยนะคะ วันนี้กิฟไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ